นี่พี่น้อง เสร็จแล้ว
ว้าว
โบยเข้าไปกัน
ตุยกับข้าวเหนียว
เบิ่งเด้อ
ตุยกับข้าวเหนียวเด้อค่ะเด้อค่ะพี่น้องแซ่บ
เบิ่ง เลิศ วัตถุดิบของเราวันนี้ก็คือปลาแดกสับพี่น้อง โอเคค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการเฮ็ดปลาแดกบองเด้อค่ะพี่น้อง โอเค เชฟไปจัดการบัดนี้ ขั้นตอนแรกของเฮา อันนี้ก็เป็นตะไคร้ค่ะพี่น้อง ใส่ตะไคร้ลงไป กระเทียม ใส่กระเทียมไป บอกเจ้าไป ตำพี่น้องตำ ต่อไป อันนี้คือใบบักกูดค่ะพี่น้อง ใส่ใบบักกูดลงไป
แดกสับลงไป มะเขือเทศ จี ก็ใส่โคกบัดนี้ แล้วก็ตำ ตำไปเรื่อยๆ ใส่พริกผง เติมพริกผงลงไป ตำอีกบัดนี้ โรยให้เข้ากัน ตำให้เข้ากัน ตำไปเรื่อยๆ บัดนี้ ผงชูรส น้ำตาลช้อนหนึ่งบัดนี้ เติมพริกผงลงอีกจักหน่อย ใส่ใบหอมลงไปบัดนี้ ตำไปเรื่อยๆ ให้เข้ากัน แดกบองสูตรยายไทย แม่น้องเจ้ย
สีน่ากินเลยเนาะ
น่ากิน น่ารับประทาน เพราะว่าเขาใส่
สี
มะเขือเทศ ก็สูตรลับของแม่น้องเจ้ย น้องเจ้ยมักกินได้ปลาแดกบอง นี่คือ
นี่พี่น้อง เสร็จแล้ว โอเคพี่น้องเฮาสิมาซิมปลาแดกบองที่เฮาเฮ็ดแล้ววังหันเด้อค่ะพี่น้องเบิ่งสีสันน่ารับประทานหลายน้องเจ้ยมากเด้อค่ะพี่น้องนี่กินกับอันนี่หอมแดงนี่ของโปรดน้องเจ้ยเลย โบยเข้าไปกัน
ตุย ตุยกับข้าวเหนียว
เบิ่งเด้อ นี่
ตุยกับข้าวเหนียวเด้อค่ะเด้อค่ะพี่น้องแซ่บ
เอ้ยเบิ่ง พอดีพี่น้อง
แซ่บ
บ่ค่อยเผ็ดแต่ว่าสีนี่ คือจังเป็นตาเผ็ดเด้อพี่น้องพอกินไปบ่เผ็ดอีหลีพอดีเลย ที่จริงถ้าปลาแดกบองคันปรุงบ่ดีเนาะมันก็สิมีความเข้มงั้นเป็นปลาแดกที่เฮาหมักไว้แต่โดดเนาะแต่ว่านี่พอดีบ่ได้เข้มหลายกินกับข้าวกินกับผักนี่ เลิศ นี่เด้อพี่น้องเขือ
ตุย แซ่บกบหน้ากบตากินไส้
มัก
<laughs>
หอมแดงของโปรด เปิดไว้
ข้าวเหนียวแน่ตุยข้าวเหนียวแน่
เดี๋ยวกินข้าวเหนียวกัน แล้ว โอเคค่ะพี่น้องสำหรับการล้วงสูตรลับของแม่ของเจ้ยในมื้อนี้ก็ต้องขอลาไปแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งกดทุกอย่างที่น้องเจ้ยบอกมาเด้อค่ะสำหรับมื้อนี้ต้องขอลาไปแล้วค่ะพี่น้องบ๊ายบาย ต่อ